ความลับของ Vortex พลังที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ความลับของ Vortex ที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ เคยรู้สึกไหมว่าบางช่วงของชีวิต ทุกอย่างดูง่ายดาย คุณคิดอะไรไว้ก็ได้สิ่งนั้นมาโดยไม่ต้องพยายามมาก แต่บางช่วงกลับตรงกันข้ามทุกอย่างติดขัดไปหมด นั่นเป็นเพราะคุณอาจอยู่ในหรืออยู่นอก Vortex วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับของ Vortex พลังที่ช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งดี ฮ่าฮ่าเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย Vortex คืออะไร Vortex ไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะพลังงานภายในตัวคุณ เมื่อคุณอยู่ใน Vortex พลังงานของคุณจะไหลเวียนได้อย่างอิสระ ไม่มีแรงต้านทำให้สิ่งดีๆไหลเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายดาย คุณสมบัติของ Vortex พลังงานไม่มีแรงต้านทุกอย่างไหลลื่นโอกาสดีๆเข้ามาหาเอง คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีๆ คนดีๆ โอกาสดีๆ จะเข้ามาโดยที่คุณไม่ต้องไล่ตาม Vortex ไม่ใช่เป้าหมายแต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเอง ยิ่งพยายามหา Vortex มากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งห่างออกไป ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมด นั่นแหละ คุณอยู่ใน Vortex แต่ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้อะไรก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง นั่นหมายความว่าคุณอยู่นอก Vortex และต้องกลับเข้าไปให้ได้ วิธีเข้าสู่ Vortex แบบง่าย ง่าย ฝึกสมาธิ และอยู่กับปัจจุบัน สมาธิช่วยให้คุณนิ่งสงบและปล่อยพลังงานลบออกไป การฝึกหายใจลึกๆและโฟกัสกับปัจจุบันช่วยให้จิตใจของคุณ กลับเข้าสู่พลังงานที่ไหลลื่น วิธีฝึกง่ายๆ นั่งเงียบๆหายใจเข้าออกลึกๆสังเกตลมหายใจและปล่อยความคิดลบไป ปรับอารมณ์ให้เป็นบวก Vortex คือสภาวะของอารมณ์ที่สูงสุด ถ้าคุณรู้สึกดีคุณก็จะเข้าไปใน Vortex ได้ง่ายขึ้น วิธีปรับอารมณ์ ฟังเพลงที่ทำให้คุณมีพลัง ดูหนังที่สร้างแรงบันดาลใจ ไอ ใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณมีความสุข ปล่อยวางและให้อภัย ความเครียดความกังวลความโกรธ เป็นตัวขวางไม่ให้คุณเข้าสู่ Vortex การให้อภัยตนเองและผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ ลองพูดกับตัวเอง ฉันปล่อยทุกอย่างไป ฉันให้อภัยตัวเองและทุกคน แล้วคุณจะรู้สึกเบาสบายขึ้นทันที โฟกัสที่สิ่งที่ต้องการไม่ใช่สิ่งที่ขาด หลายคนอยากได้ความมั่งคั่งแต่โฟกัสอยู่ที่ ฉันไม่มีเงิน แบบนี้ทำให้พลังงานของคุณสั่นสะเทือนในระดับขาดแคลน ให้เปลี่ยนโฟกัสเป็น ฉันกำลังเปิดรับความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต และรู้สึกดีไปกับมัน คำกลอนช่วงนี้คือ อยู่กับปัจจุบัน ฉันปล่อยวาง ยังอภัย ได้มาแล้ว สรุป Vortex คือสภาวะพลังงานที่ช่วยให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา อย่าพยายามหา แต่ให้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเอง ฝึกสมาธิ ปรับอารมณ์เป็นบวก ปล่อยวางและโฟกัสที่สิ่งที่ต้องการ ถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้น และดึงดูดสิ่งดีๆได้มากขึ้น เริ่มฝึกตามนี้เลย คุณเคยมีประสบการณ์อยู่ใน Vortex ไหม รู้สึกอย่างไร คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟัง กดติดตามเพื่อรับพลังบวกทุกวัน ลุงเล็กรู้จริงเรื่องเซรั่ม